ผืนนี้สีมังคุดนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเชิงค่ะ สิ่งที่งามต้องตามากที่สุดที่อยากจะให้ดูคือบริเวณเชิงแบบนี้นะคะ เป็นลายที่มีความวิจิตรงดงามค่ะ อ่า สีไม่มากไม่น้อยนะคะ โทน ตัวซิ่นนะคะ สีมังคุด หัวซิ่น สีมังคุด แล้วก็เชิงเป็นมังคุด ซึ่งลงตัวมากๆค่ะ มังคุดยกดำลายดาวกระจายแบบนี้เลยนะคะ เป็นผ้าหมักโคลนค่ะ คุณสมบัติคือสัมผัสนุ่มนุ่งเย็นใจค่ะ แต่ที่สวยไปกว่าก็คือบริเวณเชิงนั่นเองค่ะ เป็นลายที่คุณลินเพิ่งเคยเห็นนะคะ มีความวิจิตรคล้ายๆลายไทยค่ะ ภายในเราบุผ้ากาวด้วยสีเปลือกมังคุดเช่นเดียวกันค่ะ ผืนนี้รับประกันว่า อ่า สีไม่มากสีไม่น้อย สีมีความพอดีสวยน่ามองค่ะ เนื้อผ้า ดีนะคะ สัมผัสนุ่มนุ่งเย็นสบายใจราคา สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ขนาดผ้าผืนนี้นะคะก็คือ หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรคูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ เย็บริมติดกันให้แล้วเรียบร้อยพร้อมนุ่งได้ทันทีในกรณีที่ไม่เอาไปตัดสำเร็จรูปนะคะ แนะนำค่ะ สวยทุกมุมงามทุกองศาตั้งแต่หัวจรดเชิงจริงๆค่ะ อ่า ถ่ายไปก็มีความสุขไปนะคะ คนถ่ายภาพแอบชื่นชมผ้าผืนนี้มากๆเลยนะคะ รับประกันว่าผ้าเนื้อดี สีไม่ตกดูแลง่ายแบบฝ้ายทั่วไปค่ะ สนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้นะคะ กดสามเหลี่ยมทางด้านขวามือด้านล่างนะคะ ครูรินมีหมายเลขโทรศัพท์โทรเข้ามาคุยกันได้ค่ะ ฝากติดตาม YouTube เพจผ้าทอภาคเหนือด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook ชื่อว่าผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินค่ะ มีผ้าใหม่ๆให้คุณได้ชม